สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
อ่าฮะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
มังกร
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมจนถึง 12 กุมภาพันธ์ค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้างคะ
<laughs> อะไรคุณ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ การงานการเงินความรักและบทสรุปโดยรวมในเดือนพฤศจิกายนเดือนที่เกือบจะถึงวันลอยกระทงแล
อืม อ้
ว
ื
เดือนที่เกือบจะปีใหม่แล
ม อื้
วคุณเตรียมการไว้ขนาดไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้ค่ะ
ม
Okay.
มาเลยค่ะ
ตัวตนเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
พี่บิ๊กดากอน เราจะบอกว่าพี่บิ๊กดากอนน่ะเขาคบกับพิมพ์แล้วนะคุณอ้อย เดือนนี้เป็นเดือนลาภะลาผลของพี่บิ๊กด้วยแล้วเราจะบอก
ก็เลยคบ
ไม่เราจะบอกว่าเราคบกันมานานแล้วแต่เราก็สัญญากันแล้ว
แต่เดือนที่เขาไม่มีลาภะลาผลเธอก็เฉยๆ
ก็คบเขาอยู่แต่เราก็ไม่เปิดตัวไม่ได้เปิดตัว
แต่ว่าไม่ได้ใส่ใจ
<laughs> แต่เราจะบอกว่าเดือนนี้นะเราสัญญากับคุณแล้วไงเราบอกแล้วว่าคุณเนี่ยนะการเงินเนี่ยจะดีช่วงปลายปีเพราะฉะนั้นถ้าบอกไม่มีเงินตีเลย The Sun ค่ะ
โอ้
เปิดมาเป็นแบบนี้ก็ไม่ได้อะไรหรอกนะ
ย เห็นไหมท่านต้องรักริต้า
รักพิมพ์ด้วย <laughs> มากับเด็กถือถ้วยค่ะ
โอ้เห็นไหม
สิ่งที่คุณรอสิ่งที่คุณเขาเรียกว่ามาดมะ สิ่งที่คุณเขาเรียกเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณมีจุดมุ่งหมายไว้
เดี๋ยวก่อนมาอะไรมาดอะไรเนี่ย
ก็แบบว่าภาษาไทยไม่แข็งแรงอ่ะคุณน้อยเขามีเป้าหมาย
คือเป้าหมาย ฉันก็งงอะไรเนี่ย
เขามีเป้าหมายไว้เพราะว่าคุณมังกรนี่อย่าลืมนะว่าเขาเนี่ยนะเป็นคน
มีคนวิ่งนำเป้าหมายถือคบเพลิงถือคบไอ้นี่มาให้เล็ก
ใช่เราจะบอกว่าคุณมังกรเนี่ยนะลักษณะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยฟังใครเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อนิดนึงเป็นคนที่เหมือนกับเปลี่ยนแปลงอะไรยากมากแต่เขาเนี่ยจะมีจุดมุ่งหมายที่แบบว่ามั่นคงเขาเรียกว่าจุดเนี้ยนะเป็นจุดที่เขาขยี้ไว้แล้วก็ปักหมุดเอาไว้แล้ว
เขาเป็นคนมีเป้าหมายใหญ่มีความรับผิดชอบ
ชัดเจนมาก
ไม่ชอบอะไรที่แบบไม่เห็นเป็นรูป ธรรมชอบที่แบบว่าถ้าฉันไม่ทำมันจะเป็นไปไม่ได้ที่จะได้สิ่งเหล่านั้น
ใช่ใช่
แต่บางทีอยากบอกคุณมังกรว่าเบาๆบ้างก็ดีคือแบบผ่อนคลายบ้างรีแลกซ์บ้างบางทีอะไรที่มันมากเกินไปคุณก็จะอาจจะ เขาเรียกว่าเหมือนต้นไม้อะถ้ามันแข็งมากมันก็อาจจะหักได้หรืออะไรได้แต่ถ้าเรามีการเบนกิ่งโน้มกิ่งลงไปบ้างก็จะดียิ่งขึ้นส่บายยิ่งขึ้น
ใช ใช่ค่ะงั้นเรามาดูการงานกันเลยค่ะว่าคุณเป็นอย่างไร
โอเคค่ะ
การงานที่ว่ามีการปลดล็อกมา ช่วง 2-3 เดือนที่แล้วตอนนี้กำลังเดินได้สวยเลยเราบอกเลยว่ากำลังเดินได้สวยเลยเพราะตอนนี้ดาวการงานคุณอยู่ในเรือนวินาศแล้วเป็นมหาจักรคุณเป็นราชาไม้เท้าค่ะ
ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ เออเออ
เนี่ยเราถึงบอกไงว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคนมองว่าดาวการงานเข้าวินาศมันก็ไม่ดีสิคะมากับอัศวินดาบ บางสิ่งบางอย่างมาให้คุณต้องแก้ไขแหมมันเหมือนคุณได้เป็นฮีโร่อีกแล้วคุณได้เป็นเหมือนเขาเรียกว่า ถือคบเพลิงนำทัพอีกแล้วตอนนี้มังกรคุณมองตัวเองเลยนะว่าคุณเสมือนที่คุณเนี่ยนะควบม้าอยู่ด่านหน้า
Show off show off
คุณต้องเป็นกำลังหน้าคุณต้องเป็นกองหน้าคุณต้องเหมือนกับว่าต้องทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะต้องฝืนใจตัวเองนิดนึงเพราะคุณไม่ชอบพูดมากคุณไม่ชอบการเผชิญหน้าอะไรเท่าไหร่แต่จังหวะนี้เป็นจังหวะที่คุณต้องเผชิญหน้าเป็นจังหวะที่คุณต้องพูดต้องมีการเจรจามากเป็นพิเศษ
คือส่วนรวมตอนนี้เขาต้องการคุณมาช่วยแก้ไขปัญหา
ใช่
ช่วยนำทางไปในสิ่งดีๆเรื่องดีๆบางทีแบบคือมังกรถ้าเป็นเรื่องงานน่ะไม่ต้องห่วงเลยเต็มที่
ใช่ไงเราถึงมองว่าตอนนี้บางอย่างอะเบาได้ก็เบาเด้อคือแบบว่าอย่าไปสุดจนแบบ
สุขภาพบ้างดูแลอะไรบ้าง
เพราะตอนนี้คือเดือนนี้มันเป็นเดือนที่เราบอกเลยนะว่าจริงๆถามว่าดีไหมคือดีแต่ดีในที่นี้คืองานหนักมากแล้วมันไม่ใช่มากธรรมดามันมากจริงๆมันมากจนดาวการงานไปเป็นวินาศแล้วมันเป็นมหาจักรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่รู้ว่ามหาจักรคือความยิ่งใหญ่
เพราะฉะนั้นพูดถึงเรื่องมากจัดไปเนี่ย คิดถึงโรสควอตที่เราใส่กันอยู่เลยเพราะมันเกี่ยวกับการปรับสมดุลไงคือไม่ให้มันมากไปน้อยไปขวาไปหรือซ้ายไป
แล้วมันทำให้บางอย่างมันอาจจะรู้สึกว่าง่ายขึ้น
ให้อยู่ตรงกลาง ช่วยเรื่องสุขภาพด้วยช่วยเรื่องเงินทองด้วยเป็นคนไม่ค่อยชอบพูดใช่ไหม่
ใช
ตัวนี้แหละจะทำให้คุณพูดกับใครก็
สำเร็จ
มาทุรสวาจา
ใช่เราจะบอกว่ามังกรเนี่ยนะเขาเป็นคนที่พูดน้อยมากแต่ต่อยหนักเหลือเกิน <laughs> คือเขาทำจริงไงคุณอ้อยเหมือนกับว่าเวลาเขาพูดเนี่ยนะให้เขาพูดเนี่ยให้เขาทำดีกว่า
ค่ะ
ทำ10อย่างดีกว่าเขาพูดอย่างเดียวเขาพูดไม่ได้
อ่าฮะ
จะเป็นอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นคุณต้องมีตัวช่วยสำหรับการเจรจาแล้วแหละ
ใช่เพราะบางทีแบบเราจะมาแบบมาดแมนเกินไปแบบลุยเกินไปบางทีคนเขาก็แบบไม่กล้าเข้าใกล้ไง
แต่เราจะบอกเลยนะว่าการงานของคุณคนที่เป็นเจ้าของกิจการเดือนนี้เนี่ยนะคุณจะได้งานแบบชนิดที่ว่าฟุกคืองานมาจากเรือนวินาศเนี่ยคืองานฟุกแน่งานตรงเนี้ยเสมือนคุณเป็นฮีโร่ในที่นี้รับรองว่าได้เงินเยอะแน่นอนเพราะว่าเป็นอะไรที่คนอื่นเขาทำไม่ได้
อืม อือฮึ ได้งานแก้ปัญหาได้งานทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด คนอื่นทำไม่ได้ฉันทำได้
แต่มันอาจจะหนักแต่มันอาจจะจุกจิก
แต่บังเอิญหนักหน่อยแต่ว่าได้เงินยาวๆได้เงินเยอะๆ
แล้วบางคนใช่แล้วบางคนเป็นลูกน้องเนี่ยนะตอนนี้หัวหน้าเนี่ยก็อยู่ดีก็โยนงานมาซึ่งเราจะบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอาจจะมีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่หรือเงินเดือนที่จะปรับขึ้นด้วย
เพราะฉะนั้นเวลาตอนนี้มีอะไรใหม่ๆทำให้เราดูเหมือนแบบเหนื่อยหน่อยก็อย่า
ทำเถอะ
ทำเถอะอย่าไปท้อเพราะว่ามัน้เป็นการต่อยอดไปถึงปีหน้าค่ะนะคะโอเค
โอ ค่ะ นะมาดูการเงินเลยค่ะ
การเงินเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
การเงินเราบอกแล้วไงว่าเราให้คุณสิ้นปีจริงๆคุณเป็นสี่เหรียญค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
เห็นไหมไอ้ที่ว่ายากอะถ้าคุณทำได้เนี่ยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง
นั่งกอดไปเลยนะนั่งกอดเงินไปเลยนะ
แน่นอนแหละมากับ The Hermit ค่ะ
โอเคค่ะ
แสงสว่างที่ตะเกียงเลยส่องมาเลยเพราะฉะนั้นมังกรคนที่รู้สึก
ส่องตรงนำทางมาเลยนะ
เราจะบอกว่ามังกรคนที่รู้สึกว่าการเงินติดขัดเหลือเกินค่ะอาจารย์ขาเนี่ยงานปลดแล้วนะคะอาจารย์แต่เงินเมื่อไหร่จะปลดสักทีคะตอนนี้แบบอีกนิดนึงนิดนึงมันก็ไม่ได้สักทีค่ะเดือนนี้แหละค่ะพฤศจิกาแน่นอนเราบอกเลยว่าแน่นอนจริงๆเพราะตัวคุณเนี่ยพฤศจิกาเปิดมาเนี่ยนะคุณเป็นเดอะซันคุณต้องมีความสุขสมหวังสมเร็จสมบูรณ์ด้วยการเงินการทองก็เริ่มที่จะเพิ่มพูนขึ้นมาแล้วเราจะบอกเลยนะว่าปีหน้าไม่อยากจะพูดเลยคุณน้อยไหนพูดสิ
พูดเลยก็ได้เอา The Sun ก่อนเมื่อกี้คุณพูดถึง The Sun The Sun แปลว่าอะไรแปลว่าพลังชีวิตแปลว่าการเริ่มต้นสิ่งดีๆแล้วปีหน้าจะบอกอะไรให้นะคะคุณเหนื่อยมาตั้งเยอะแล้วแล้วปีหน้าดาวที่เป็นพระเอกเป็นพระเอกของเรือนของปีเลยเนี่ยแล้วก็ไม่ใช่แค่ปีหน้าปีเดียวนะยาวๆกินยาวๆอย่างต่ำเนี่ยถึงมีนาคม 2023 2566 คุณจะได้สิ่งที่คุณลงทุนไปค่ะ ได้แบบยาวๆได้แบบมั่นคงด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีกำลังมาเราจะต้องทำยังไงไม่สนใจหรือว่าเราจะเปิดตัวเองรับพลังดีๆเหมือนเราสองคนก็
ค่ะ แต่บางทีอ่ะคุณอ้อยคือตัวเราอ่ะเราก็รู้สึกว่าบางทีอ่ะเราอ่ะก็รับได้แต่แบบเหมือนกับว่าบางอย่างเราก็กำลังไม่ถึงมันก็ต้องมีตัวช่วยกันมั่งต้องมีทางด่วนกันมั่ง
ดีนะคะ ใช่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  แล้วตัวช่วยของเราเนี่ยถ้าสังเกตคุณก็จะสังเกตว่าเห็นว่าดิฉันใส่มานานแล้ว
หลายปีแล้วนะที่รู้จักกันก็เห็นอยู่ก็เลยถามบอกคุณอ้อยขอมั่ง
อ่ะฮะ
<laughs> ขอมั่งหยีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้มา
แล้วพอเขาได้ไปประการแรกสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งอันดับแรกอันดับเดียวเลยคือว่าจะสำเร็จหรือไม่คือขอแค่เชื่ออย่างเดียวว่าเขาช่วยคุณได้ จะช่วยได้จริงเหรอเพราะว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะเขาจะมีพลังงานคลื่นสั่นสะเทือนที่328 เฮิรตซ์คลื่นเดียวกันกับความรักเงินทองและปรับสมดุลหัวใจด้วยค่ะคุณถึงได้ใส่ชุดสีชมพู
แน่แหละแล้ว
ทำผมสีชมพูใส่สร้อยสีชมพู
ถูกต้อง ใช่หัวใจก็สีชมพูด้วยพอพูดถึงมังกรเนี่ยนะ
ใครไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่เราเชื่อค่ะเพราะเรารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ใช่ค่ะงั้นเรามาดูหัวใจสีชมพูซิว่าเป็นอย่างไร เรื่องของความรักคุณอ้อย
พอคุณบอกหัวใจสีชมพูฉันแบบงง
<laughs>
คือตอนนี้อะไรก็เป็นสีชมพูไปหมด
ถูกต้อง
ความรักเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
ไหนงอกอย่างนี้ล่ะ <laughs>
ไงคุณไงงอบอย่างนั้นแหละ
ความรักเขาเป็นแบบนี้คุณอ้อย คุณคบกับพิมพ์แล้วนะคะฮะคุณเป็น2ดาบกับ8ดาบคุณจะเลือกอะไรอีกอ่ะคุณจะเลือกอะไรอีกฮะ
ก็บอกแล้วไงเขาไม่ได้สนใจคุณ ยังเลือกไม่ได้ คือจะเลือกตัดทิ้งก็ไม่ได้
เราจะบอก อย่างนี้ว่ามังกรคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะพื้นฐานคุณเป็นดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรดาวเสาร์เป็นเกษตรแล้วตอนนี้เนี่ยในเรือนปุตะเนี่ยมีดาวราหูเข้าไปอยู่นะดาวราหูเข้าไปมันทำให้ตัวคุณเองมีเสน่ห์ในเรือนปุตะปุตะเนี่ยหมายถึงความรู้สึกความสัมพันธ์หรือความโชคดีหลายๆอย่างที่เข้ามาคือคนที่โสดอ่ะแน่นอนในปีนี้เป็นปีที่มีคนเข้ามาแต่คุณรู้สึกไม่ถูกใจไม่ถูกใจปุ๊บอ่ะตัดไปมาอีกตัดไปมาอีกมันเหมือนคุณแบบมีความเขาเรียกว่ามีเสน่ห์มากๆตอนนี้
ทำไมคนถึงชอบคนมังกร เพราะเขาขยันทำมาหากินไง
ใช่แล้ว
อาจจะไม่ได้พูดเยอะ อาจจะไม่ได้ปากหวาน แต่ขยันทำมาหากินใครๆก็อยากได
แล้วตอนนี้เหมือนกับตัวเขาเองเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยฉันน่ะอยากจะมีใครสักคนอยากจะมีใครสักคนที่รู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้แก่กันเนี่ยเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าคนโสดเนี่ยนะรู้สึกว่าอยากที่จะมีใครสักคนและอยากที่จะเหมือนกับมีปรับสถานะเปลี่ยนสถานะแล้วในเดือนลาภะเนี่ย
้ อือฮึ อยากจะดูแลใครสักคนละพอทำงานได้เงินเริ่มได้เงินเยอะ
ใช่ พอเราบอกว่าในเรือนลาภะเนี่ยนะจริงๆแล้วลาภะคือความรู้สึกตื้นลึกภายในมันเดือนนี้เหมือนกับหัวใจคุณก็เรียกร้องแบบพิมพ์ก็เรียกร้องอยู่นะ
คืออะไรที่มีความสำคัญกับหัวใจของคุณในตอนนี้มันทำงานดีมากทำงานเยอะมาก
<laughs> ใช่ ใช่
แล้วเรือนที่เกี่ยวกับหัวใจโดยตรงก็คือดาวศุกร์
ใช่แล้ว
ดาวศุกร์ก็คืออะไร rose quartz
นั่นแหละมันก็เลยทำให้ตัวคุณเองอ่ะเดือนเนี้ย
มันก็โยงกลับมาเหมือนเดิม เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรง
คนโสดก็เริ่มรู้สึกว่าฉันอยากปรับสถานะให้มันแบบเขาเรียกว่าอยากเลือกแล้วคนที่คุยอยู่อ่ะใครสักคนที่รู้สึกว่าเข้าเป้าเข้าประเด็นหรือว่าไปกันได้ก็อยากจะปรับสถานะอยากจะมีตัวตนที่แท้จริงแล้วเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าคุณเลือกเถอะคุณทำเถอะอะไรก็ได้ที่เป็นความสุขของคุณคุณอย่าพยายามไปยึดติดเนี่ยไปยึดติดกับอะไรที่คุณผ่านมาเยอะๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณตัดทิ้งมันไปเถอะคุณเอาความสบายใจคุยกับใครคบกับใครไปไหนกับใครแล้วสบายใจเอาคนนั้นแหละไม่ต้องไปคิดเยอะ
อ่าฮะ อือฮึ คือคุณมังกรเขาทำงานเหนื่อยแล้วบางทีเขาแบบอยากจะหันมาแล้วแบบมีคนอยู่กับเขาบ้างให้กำลังใจกันบ้าง
แบบไม่ต้องคุยอะหันมาแล้วคือนั่งเล่นโทรศัพท์ก็ได
อ่า หันมาเมื่อไหร่ก็เจอ้ไม่ต้องพูดมากก็ได้แต่ว่ารู้นะว่าอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้
ประมาณนี้แต่สำหรับคนมีคู่นะเราบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าอยากจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคู่อยากจะไปเที่ยวเนี่ยเขาอึดอัดมานานแล้วคุณอ้อยคืออยากจะมองหาอะไรบางสิ่งบางอย่างอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปนู่นไปนี่ไปนั่นแต่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะคู่จะไปไหมอะไรยังไงไหมคือรู้สึกแบบอึดอัดอะไรบางอย่างคุณเอาความสบายตรงกลางแล้วมาคุยกันแล้วเดี๋ยวปลายปีไปฮันนีมูนกันนี
อ่า ปรับสมดุล่ให้ได้
มาดูบทสรุปเลยค่ะ
บทสรุปโดยรวมเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
บทสรุปเนี่ยนะเขาเป็น8ไม้เท้าค่ะ
นะคะ
การงานนี่พุ่งมากพุ่งจริงๆเราบอกเลยว่างานคุณเด่นมากๆจริงๆนะแล้วก็มากับ7ไม้เท้าค่ะ
อ่าฮะ ค่ะ 15เลยนะคะ
ทุกอย่างคือเข้ามาหมดเลยอะแล้วตอนนี้ดาวอังคารเนี่ยนะไปอยู่ในเรือนการงานด้วยดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะแล้วไปอยู่ในกรรมะคือการงานคุณโดดเด้งดึงขึ้นมาเลยทำให้การงานของคุณมีเข้ามารอบทิศทางคนที่เป็นเจ้าของกิจการแหมน่าอิจฉามากตอนนี้คนที่เป็นเจ้าของกิจการแล้วเป็นลัคนามังกรเนี่ยนะจะทำให้ตอนนี้มีลูกค้าใหญ่ๆใหม่ๆเข้ามาเยอะมากเราบอกเลยตอนนี้คุณต้องฉวยโอกาสให้ได้
ค่ะ อือฮึ คือตั้งใจจะทำอะไรก็ทำเต็มที่ไปเลยค่ะเพราะว่าดาวอังคารกว่าจะวนกลับมาที่เดิมใช้เวลา2ปีค่ะ
อืม อืม อืมนะคะ
โอเคเราสองคนก็มีอะไรดีๆมาบอกกันแบบนี้ทุกเดือนนะคะใครยังไม่ได้กด
ค่ะ
Subscribe ยังไม่ได้กดติดตามเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
เราสองคนเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ